Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ ธุรกิจแมวมองที่ช่วยคุณฟื้นวิกฤตน้ำท่วม สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมสุริยนต์เชื้อชัยภูมิใหม่อีกครั้งนะครับ กับรายการกระโดดโลดเต้นนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงน้อง arm และน้องเชอรี่นะครับ น้อง arm กับน้องเชอรี่ก็เจอกันบ่อยครับ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะครับ ยิ้มเก่งครับ เข้ากับคนได้ง่ายนะครับ แล้วก็วันนี้มีผลงานของน้องเขาทั้งสองคนมาฝากด้วยนะครับ เป็นเพลงนะครับ ซึ่งน้องเขาตั้งใจทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งเพลงแรกที่นำมาเสนอก็คือ รักก็ไม่บอกนั่นเองนะครับ น้องเขาได้ผสมผสานเสียงร้องได้กลมกล่อมมากนะครับ อยากให้เพลงของน้องเขาทั้งสองคน อยู่ในดวงใจของแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยติดตามผลงานด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเป็นแฟนคลับของผมก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0854437290 นะครับ หรือ 029455500 นะครับ และสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบกับผมได้ใหม่ กับรายการกระโดดโลดเต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ ธุรกิจแมวมองที่ช่วยคุณฟื้นวิกฤตน้ำท่วม สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500